สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรถไถยันม่านะครับ เก่าญี่ปุ่น FX 16D นะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 3 สูบ 16 แรง 4 wheel นะ ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวนี้ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องแห้งๆ สวยๆเลย ใช้งานมาแล้ว 508 ชั่วโมงนะครับคันนี้ ใช้งาน 508 ชั่วโมง สภาพสวย เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ผ่านการทำสีนะครับ นี่เลยดูยาง มาพร้อมกับโรตารี่ตัดหญ้าขนาด 1 เมตร โรตารี่เป็นโรตารี่ใหม่นะครับ มีชุดคลัตช์ พร้อมใช้งานเลย แห้งๆจากญี่ปุ่น อ้าว เราจะติดเครื่องให้ดู ครับ ยกหางโรตารี่ นะครับ ยกหางตัดหญ้า สูงต่ำอยู่ที่เราตั้งนะครับ สามารถตั้งได้นะ นะครับ สภาพสวย ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้หมดนะ ครับ ไฟหน้าไฟแต่ใช้งานได้นะครับ นิ่มๆเลย เครื่องนิ่มๆเลย F15 F16 ตัวนี้ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ยางหน้า สนใจโทร 0851087093 ครับ ป้ายอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ขอบคุณครับ